จริงๆใครเป็นคนทำคลิปนี้ขึ้นมา
ครับอ่าก็ผมเองแหละที่จริงอยากไปพักผ่อนกับแม่อะไรเงี้ยก็ ก็ตอนแรกจะไปเอเชียอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสได้ไปอยู่แล้วหรือว่าจะไปยุโรปดีอะไรเงี้ยแต่มันก็รู้สึกว่ามันไกลเกินไปอะไรเงี้ยก็เลยไปดูไบแล้วกันแม่ให้แม่ดูเลยครับว่าเออตามใจแม่ว่าแม่อยากไปเที่ยวที่ไหนเราก็แบบเออแม่เต็มที่เลยอยากไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยครับทริปนี้ไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งครับไปแบบว่าไปเที่ยวอย่างเดียวครับไปทำกิจกรรมไปแบบทะเลทรายไปเสพบรรยากาศที่ที่ที่ดูไบอ่าก็ไม่ตั้งครับก็ตามเอ้ยตามสบายตามใจแม่เลยครับไปใช่ไปแค่สองคนตอนแรกจะไปกับน้องกับพ่อแล้วแต่ว่าน้องติดสอบก็เลยไม่ได้ไปก็ เหมือนว่าตอนนี้เขาจะอินมนุษย์ต่างดาวนะใช่มนุษย์ต่างดาว
ทำไมทำไม
ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาไปอินมนุษย์ต่างดาวมาตอนไหนอะไรเงี้ยเออใช่เขาจะอินเป็นพิเศษตอนนี้นะ
อ่ะอ่ะ อ่ะแล้วแล้วเรา
เขาก็จะพูดประจำแบบทั้งทริปนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวอย่างเดียวเลยครับใช่ซึ่งก็เขาไม่ผิดนะก็คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเขานะเขาก็ไม่ผิดเออคือแม่คือจะไปขับรถกลางทะเลทรายแล้วทีนี้มันก็เป็นรถ
อ่ะ อ่ะ
โฟร์ wheel อะไรเงี้ยผมอยากเปิดเพลงของผมอ่ะฟังเองแล้วแม่บอกว่าอย่าเปิดนะเดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวอ่ะจะมาหาหมายถึงว่าเขาอ่ะไม่ชอบให้เปิดเขาไม่ชอบให้คลื่นสัญญาณอ่ะมันจะไปรบกวนเขาเพราะว่าเขาจะมาจอด
อ๋อ อ่าอ่า
ยู เอฟ โอ ที่นี่เขาบอกอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้เลย
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วผมก็บอกว่าแม่ไม่มีหรอกกลางทะเลทรายเดี๋ยวมาเขาก็มาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยบอกว่าอย่าเปิดเขาแบบว่าโมโหเลยบอกว่าอย่าเปิดอย่าเปิดอะไรเงี้ยผมก็บอก คอยดูจะเปิดให้ดูแล้วผมก็เชื่อมบลูทูธตอนแรกมันไม่ติด
เออ เออ
เขาก็บอกว่าเห็นไหมล่ะบอกแล้วมนุษย์ต่างดาวเขาไม่ให้เปิด แล้วผมก็ไม่ยอมแพ้ผมก็หยุดรถเลยผมหยุดรถเลยแล้วผมก็เปิดให้มันติดเออบลูทูธติดแล้วมันก็ติดแล้วผมก็เปิดเพลงดังๆเลยแล้วผมก็ถามว่าไหนมนุษย์ต่างดาว
เออ แล้วเรามีการแต่งตัวให้แม่ด้วย
ใช่ครับผมก็ โฟกัสให้มันเหมาะกับ
นั่นแม่เราใช่ไหมที่เราโพกหัวให้แม่เราอะ
ใช่ให้ให้มันเหมาะกับอ่าเขาเรียกอะไรสถานการณ์ให้เหมาะกับบรรยากาศใช่ครับเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม
สถานที่ อ่า
ใช่ครับแม่อยากให้ไปใส่ชุดอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะชุดของเขาอ่ะ
ที่โพกหัวเนี่ย
ใช่พวกหัวแล้วก็แบบชุดสีขาวอะไรเงี้ยเออก็ตามใจเขาหน่อยตอนแรกไม่อยากใส่เขิน
เออ เออ
พอดีมันแบบมันเสื้อผ้ามันเอาไปน้อยอะไรเงี้ย
ร้อนอากาศมันร้อนใช่ไหมอากาศมันร้อน
ไม่คือแบบเตรียมเสื้อผ้าไปไม่ครบไงก็เลยแบบต้องถอดเสื้อนิดนึง
อ๋อแต่ว่าใดๆหลายคนบอกว่างานดีค่ะ
ใช่ อะไรครับ
เออเออ
ขอบคุณครับการดีครับจักรแลขาวด้วยจ้างได้ครับ
เขินมาเขินไม่แม่ปุ๋ยเป็นคนถ่ายป่ะหรือตั้งกล้องเอง
แม่เป็นคนถ่ายหมดเลยครับรูปทั้งหมด
อ่ะแล้วเป็นไงแม่ต้องหามุมไหมว่ามุมรูปไหนแบบว่า
ก็แม่เขารู้ว่าแม่ถ่ายรูปดีขึ้นนะเออใช่
ทำไมจากเมื่อก่อนยังไง skill คุณแม่
เมื่ อเมื่อก่อนก็อาจจะตัวสั้นบ้างอะไรเงี้ยตัวแบบเหลือสามเซนบ้างเพราะว่าแม่ถ่ายชอบถ่ายมุมอย่างเงี้ยเออบอกแม่กดอย่างงี้เออช้อนมันจะได้ดูขายาวมันจะได้สูงอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าแล้วพอตอนนี้เป็นยังไงบ้างพอถ่ายแล้ว
เออดีดีดีก็อยากให้แม่ถ่ายเรื่อยๆเลย
เออหลายคนบอกว่าเฟิร์สตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนตอนนี้เฟิร์สเสิร์ฟไม่หยุดเลย
เสิร์ฟแล้วครับ
เสิร์ฟเสิร์ฟไม่หยุดเลยคือคือมูเสื้อมาตลอด
ความร้อนแรงเรือนร่าง เซ็กซี่
อ๋อก็เป็นแบบเป็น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 มันเป็นโอกาสแหละเออถ้าถ้าสมมติว่าไปเมืองที่มันแบบว่าต้องทำกิจกรรมที่มันต้องถอดเสื้ออะไรก็เป็นปกติรู้สึกว่าร่างกาย
อืม เขินไหมเวลาเวลาลงแล้วคนมาไฟลุกเราตลอดเวลา
ก็เขินนะแต่ว่ามันก็เป็นปกติของร่างกายเราอะไรเงี้ยเออใช่